ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สาใหม่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 29 มกราคม เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปลงบนไร่ฝิ่นที่กำลังออกดอกสะพรั่ง เราเดิน 25 นาทีก็ถึงหมู่บ้านแม้วชื่อแม่สาใหม่ ซึ่งอยู่ต่ำกว่าแม่สาเดิมไม่มาก ที่แม่สาใหม่เราตั้งสถานีอนามัยน้อยๆขึ้นชั่วคราว และปฏิบัติงานเป็นเวลา 2 ชั่วโมง นอกจากนั้นเรายังเอาลูกหมูอย่างดีไปด้วย 3 ตัวสำหรับขยายพันธุ์ พร้อมด้วยพืชสำหรับเป็นอาหารหมูนั้น กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกับผู้เข้าเฝ้างานสันนิบาตโรตารีปีพ.ศ. 2512 ณ พระตำหนักจิตรลดา บ้านแม่สาใหม่เป็นชื่อหมู่บ้านชาวเผ่าม้งที่อยู่อาศัยและทำกิน มีการบุกรุก ฝืนป่า ทำไร่เลื่อนลอย ปลูกฝิ่น ข้าวไร่ข้าวโพด และพืชผักบางชนิด เพื่อยังชีพของตน ตามวิถีและความเคยชิน ขาดความรู้ความเข้าใจถึงวิธีการปลูกพืชที่ถูกต้อง ต่างมีชีวิตความเป็นอยู่ในสภาพที่ขาดแคลนขัดสน และการมีลูกมากเป็นสาเหตุก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพอนามัย ปีพ.ศ. 2517 สถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้เริ่มดำเนินการทดลองวิจัยพืชผักเมืองหนาว และผลิตเมล็ดพันธุ์ผักเมืองหนาว ต่อมาในปีพ.ศ. 2525 ได้เริ่มส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกรชาวไทยภูเขา ให้มีรายได้จากการปลูกพืชผักเมืองหนาว ไม้ผล พืชไร่ เช่น มันฝรั่ง ผักกาดหางหงส์ สลัด แครอท กะหล่ำปลี ผักกาดขาว กระเทียมต้น ข้าวโพด ลิ้นจี่ กาแฟ บ๊วย เพื่อทดแทนการปลูกฝิ่น
สวัสดีครับ ผมนายพิจิตรวันชัยหัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงหลวงแม่สาใหม่ ศูนย์พัฒนาโครงหลวงแม่สาใหม่ ดำเนินกิจกรรมงานพัฒนาพื้นที่สูง ส่งเสริมพัฒนาอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่ เพื่อทดแทนการปลูกฝิ่น ภารกิจหลักของศูนย์ ก็ประกอบไปด้วยงานด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม
ปัจจุบันศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สาใหม่ มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งสิ้น 2 หมู่บ้านหลัก 3 หย่อมบ้านบริวาร ประกอบไปด้วยชาวเขาเผ่าม้ง และคนไทยพื้นเมืองจำนวน 1,536 ครัวเรือน 4,689 คน พื้นที่รวมทั้งสิ้น 20.5 ตารางกิโลเมตร เน้นการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรของมูลนิธิโครงการหลวง ที่เป็นเทคโนโลยีที่พึ่งตนเองได้ ควบคู่กับการพัฒนาชุมชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีจิตสำนึกในการพึ่งตนเองและเป็นแหล่งเรียนรู้ การปลูกพริกหวานภายใต้ระบบโรงเรือนพลาสติก โดยได้รับรองมาตรฐานจาก GAP UREP GAP และ Global GAP และยังเป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกไม้ผลในโรงเรือน เช่น มะเดื่อฝรั่ง องุ่นดำไร้เมล็ด เคปกูสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ เป็นต้น แปลงทดสอบไม้ผลพันธุ์ใหม่ งานสนับสนุนโครงการตามพระราชดำริ สำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้
สวัสดีครับ ผมชินพันธ์ ธนารุจครับหัวหน้าโครงการแปลงทดสอบไม้ผลพันธุ์ใหม่ โดยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สาใหม่ มีวัตถุประสงค์ เพื่อทดสอบสาธิตไม้ผลชนิดใหม่ๆแปลกใหม่นะครับมีทั้งนำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็ คัดเลือกสายพันธุ์ในประเทศไทยนะครับ เพื่อเป็นแปลงทดสอบสาธิตให้กับเกษตรกรเจ้าหน้าที่ให้กับนักศึกษามาเรียนรู้ในการปลูกไม้ผลพันธุ์ใหม่ๆรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆในการจัดการไม้ผลแบบประณีต แบบ intensive เพื่อให้ได้ผลผลิต ที่มีคุณภาพนะครับโดยปลอดภัยจากสารพิษครับไม้ผลที่เราเข้ามาทดสอบตอนนี้นะครับก็จะมีฝรั่งสีม่วงมีสาลี่พันธุ์ใหม่เป็นพันธุ์ทั้งพันธุ์จากญี่ปุ่นแล้วก็พันธุ์จากไต้หวัน มีลิ้นจี่ไร้เมล็ดโกโก้พันธุ์ใหม่ๆมีสวรสที่ทนต่อไวรัสสีม่วงและสีเหลือง แล้วก็จะมีอาบิลหรือมีไวท์สปอเต้สายพันธุ์ใหม่ๆนะครับที่เข้ามาทดสอบแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับทางสถานีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกีวีฟรุตนะครับเรื่องของการขยายพันธุ์อาบิล การตัดแต่งกิ่งการจัดทรงต้นให้กับกีวีฟรุตก็ร่วมกับทางสถานีเพื่อพัฒนาและโครงการต่อไปเราจะมีโครงการเกี่ยวกับกาแฟนะครับปลูกกาแฟบนที่สูงโดยจะใช้ทดสอบทั้งกาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้าเพื่อดูคุณภาพและดูการเจริญเติบโตและคุณภาพโดยเฉพาะเรื่องของกาแฟที่ให้ผลผลิตสุกพร้อมกันทั้งต้นเพื่อสะดวกในการเก็บเกี่ยวครับอันนั้นก็จะเป็นโครงการต่อไปซึ่งตรงนี้นะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็มีความร่วมมือกับทาง มูลนิธิโครงการหลวงมาโดยตลอดโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สาใหม่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ปูนศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจามแล้วก็อีกหลายๆศูนย์นะครับรวมทั้งมีบุคลากรไปเป็นที่ปรึกษาให้กับทางมูลนิธิโครงการหลวงนะครับตามศูนย์ต่างๆเพื่อพัฒนาพืชพันธุ์ต่างๆเพื่อพัฒนาในการแปรรูปเป็นการพัฒนาผลผลิตของประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 และก็ถวายงานให้กับในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยขอบคุณครับ